สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัวขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งในสไตล์ PPV กันบ้างดีกว่านะครับวันนี้เรามีแบรนด์พันแกร่งเลยนะฮะจากอเมริกาฮะ Ford Everest ครับวันนี้ราคาลงมาเยอะมากๆเลยนะฮะขอได้เริ่มตัวนี้เลย สองพันสิบห้า Ford Everest สองจุดสอง Titanium Diesel Auto ใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร Ford Everest ครับสุดยอดรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ คุ้มๆเลยนะฮะวันนี้เป็นตัวโมเดลแรกนะครับปี สองพันสิบห้า ครับเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงฮะแต่ได้รถบ้านมือเดียวฮะแล้วไมล์ค่อนข้างน้อยเลยนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอายุรถ แปด ปี ตกเลขไมล์นี่น้อยมากๆนะถ้าหารออกมานี่ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ครับเราเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะต้องบอกว่าก็ตามอายุ แปด ปีเจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นนะฮะเรื่องชนหนักนี่ไม่มีแน่นอนบางชิ้นรอยไม่เยอะก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับบางชิ้นรอยเยอะก็ทำให้อ่ะมาดูพร้อมกันเลยครับกระจังหน้าครับตัวโมเดลแรกนะครับเป็นโครเมียมสองชั้นใหญ่เท่ๆเลยมาแบบใหญ่โตดุดันเลยนะครับ โลโก้สวยเด่นเช่นเดิมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ฮะ มาพร้อมกับไฟอะไรเนี่ยเดี๋ยวโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะไม่มีไฟ แอล อี ดี นะฮะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นโคมไฟสวยใสใช้ได้นะครับไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับไฟหน้าสองฝั่งโอเคสวยใสใช้ได้เรียบร้อยไฟตัดหมอกมีให้ในตัวสีสันก็ที่ผมเก็บให้ก็มีฝากระโปรงนะฮะตอนเข้ามาสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดอันนี้ทำให้เรียบร้อยออกแดดสวยงามเงางามโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกายกันชนก็ทำให้นะตอนเข้ามาสะเก็ดหินกับรอยขนแมวมีกระจัดกระจายหลายจุดเก็บสีให้และเรียบร้อยรอบคันสวยงามมุดกันหน่อยครับช่วงล่างด้านหน้านะครับ เรียบร้อยดีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับสวยๆเลยภาพรวมแถบขวานะครับ บางชิ้นแถบนี้ขัดครับ แถบนี้ขัดอย่างเดียวนะแถบนี้สีสันเจ้าของเดิมให้มาโอเคแล้วเพราะฉะนั้นแถบนี้จำได้ว่าขัดจะขัดขัดอย่างเดียวขอไปยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ นะครับบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยดูดี มือจับมีสะเก็ดหินเบาๆก็เลยแต้มให้นะครับไม่น่าเกลียดขนแมวมีบางๆขัดให้อย่างเดียวนะครับรุ่นนี้ไม่มี Smart Entry นะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับหลังคาด้านบนนะครับมีตัวยึดแหลกหลังคาให้พร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามล้างขึ้นมาแล้วก็สวยใสใช้ได้ตัวนี้จะไม่มีซันรูฟนะครับเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นล้อกันต่อเลยนะฮะเป็นตัวนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ได้แม็กลายนี้เลยนะฮะหน้าเงาร่องสีเทาเข้มแม็กถือว่าสวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยาง Goodyear Efficient Grip เอส ยู วี เบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ โอ้โหได้แม็กขอบยี่สิบเลยพี่น้องแล้วปียางก็ยังค่อนข้างใหม่นะฮะสองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะครับดอกเต็มดอกสวยใช้ได้อีกสองปีสบายๆซุ้มล้อสวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยนะครับก็เรียกว่าขับฝีมือเลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางกู๊ดเยียร์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดดอกเหลือเยอะมากดอกลึกดอกเต็มดอกสวยดอกคมใช้กันอีกสักสองปีก็ยังได้ซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วด้านหลังขวานะครับเม็ดอาร์คเป็นอย่างไรเม็ดอาร์คสวยงาม มีลูกศรชี้ออกด้านนอกด้วยนะครับตระกูลฟอร์ดนะครับอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งใสตัวเลขคมๆตัวอักษรคมๆหัวน็อตเดิมๆเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะน็อตเดิมหมดทุกตัวเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวาเลยเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย ที แปดศูนย์ห้าหนึ่งเก้า นะครับ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ อยู่ครบสวยเลยเดิมหมดนะครับซอกเซิร์กอะไรเดิมอ้อแก้มขวามีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะครับแต่ว่าซอกด้านในพวกนี้แห้งสนิทเดิมหมดจากโรงงาน มาต่อด้านหลังกันเลยนะครับไฟท้ายด้านหลัง ขวาสวยฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรขัดให้อย่างเดียวนะครับโครเมียมเอเวอเรสต์สวยๆสะเก็ดหินมีเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดปล่อยมันไปไฟท้ายซ้ายสวยใช้ได้กันชนมีเก็บให้นะครับ แต่ไม่ใช่บริเวณนี้นะเท่าที่จำได้แถวๆนี้นะมีถลอกนิดหน่อยมีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดนะครับกันชนหลังฝั่งนี้ขัด นะฝั่งนี้ใช้ขัดเอานะทำเฉพาะบริเวณตรงกลางอ้าวมุดกันหน่อย ล้อไหลยังอยู่ไหมยังอยู่ดีนะครับ เพลาล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะฮะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเปิดมาแล้วเปิดด้วยมืออ่ะก็ทนทานใช้งานง่ายด้านหลังตะเข็บเดิมครับแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คแห้งๆนะครับ น็อตฝาท้ายเดิมหมดไม่มีถอดไม่มีขยับเม็ดอาร์คแห้งๆนะครับซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะฝากระโปรงท้ายซิลิโคนเดินตรงเป๊ะของเดิมโรงงานหมดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูภายในละกันเราดูภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะครับแถบนี้นะครับ เท่าที่เก็บสีให้จะมีประตูหลังซ้ายนะฮะมีถลอก ใหญ่เลยนะชิ้นนี้จำได้ว่าเก็บ ที่เหลือขัดนะครับแล้วก็บริเวณนี้ทำนะมีถลอกอยู่สองชิ้นนะครับที่เหลือขัดเอามือจับสีเดียวกับตัวรถเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยบันไดของเดิมยังสวยดูดีนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆดิสเบรกสี่ล้อล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับไม่มีถลอกอะไรเลยได้ยางกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะครับดอกยังถือว่าสวยลึกใช้ได้นะครับซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายนะครับก็ใช้ได้นะฮะมีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดปล่อยมันไปนะครับที่เหลือโอเคยาง ปียี่สิบเอ็ดนะครับกู๊ดเยียร์ดอกยังเหลือเยอะครับยังเต็มยังสวยใช้ได้อีกยาวซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อด้านหลังซ้ายแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คด้านหลังซ้ายสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในสติกเกอร์เดิมๆแต้มสีหัวน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลย ฝั่งนี้ซอกในเดิมหน่อยนะฮะแก้มไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ ภาษีต่อยังต่อแล้วหมดตุลาปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆนะฮะใช้กันยาวๆกระจกของเดิมโรงงานอ่ะไปดูเครื่องกันรุ่นนี้จะมีโช้คฝาหน้ามาให้โอเคสะดวกสบายมาก แล้วก็โฉมนี้จะมีขายสองเครื่องนะเครื่องใหญ่ สามจุดสอง เป็นพวก โฟร์ wheel drive แต่ถ้าสำหรับใครใช้งานทั่วไปเล่นตัวนี้พอแล้วดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าเกียร์ออโต้หกสปีด อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสองจุดห้า โลลิตรนะครับคันนี้ไมล์แท้เลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลซึ่งถือว่าไมล์น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับอายุรถแปดปีเนี่ยตกปีหนึ่งแค่หมื่นต้นเท่านั้นเองอ่ะโครงสร้างกันต่อซอกด้านใน นะอันนี้น็อตด้านในเดิมนะฮะแต่แก้มมีถอดนะครับแก้มมีรอยถอดเก็บสี นะครับมีรอยถอดเก็บสี ด้านในอาจจะดูแน่นๆหน่อยนะฮะตามสไตล์ ฟอร์ดห้องเครื่องแน่นเหลือเกินซับในแห้งสนิท นะครับซับในแห้งรูกลมๆอ่ะตัวถังด้านล่างมองลงไปรูกลมคมกริบคันหน้ารุ่นนี้ นะก็แห้งๆนะครับ ไฟหน้าเดิมของ ฟอร์ด นะครับ มีพลาสติกบังนิดหน่อยอาศัยดูสติกเกอร์เอานะ สติกเกอร์ยังอยู่ดีเรียบเนียนสวยงามทุกแผ่นทุกจุดนะครับ แล้วก็คานซ้ายเดิมๆนะฮะรูกลมคมกริบแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมทุกตัวฝั่งซ้ายเบรก เอ บี เอส มีเหมือนเดิมแบตเตอรี่นะ ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตด้านในเดิมฝาก็เดิมนะฝาก็ไม่เคยถอดนะครับรูกลมรูคมกันร้อนยังสวยนะฮะ ฝากระโปรงรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามฝาแท้มีสลักคำว่า ฟอร์ด ตรงนี้นะฮะรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยถอดเลยนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่ายังแน่นมากๆเลยนะฮะไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันไปมาดูภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับตัวนี้เป็นสเปคตัวเริ่มต้นนะฮะหรือว่า Titanium นะครับก็ภายในเนี่ยปีสิบห้านี่ด้านในจะเป็นสีครีมนะฮะจริงๆต้องบอกว่าสีครีมนี่ดูแลค่อนข้างยากนะครับแต่คันนี้ฮะ ของเดิมหมดทุกชิ้นจากโรงงานนะฮะฟอกขึ้นมานี่ถือว่าสวยมากนะถือว่าเป็นคนที่ดูแลรถเก่งมากๆเลยเพราะปกติสีครีมภายในนี่เป็นสีปราบเซียนเลยนะฮะใครดูแลได้ถือว่าเก่งมากๆเลยมีเหี่ยวมีย่นบ้างนะก็ไม่แปลกแปดปีมีกันบ้างแต่ที่เหลือของเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะแล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนี่นะครับตัวแผงก็เป็นสีครีมนะครับตัดกับพลาสติกสีเทานะครับโดยรวมก็ถือว่าดูแลรถได้ดีนะครับเป็นของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยริ้วรอยมีบ้างเล็กน้อยเบามากฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาไม่ทราบยี่ห้อแต่ยังสวยด้านหลังฟิล์มยังสวยนะแผงด้านหลังก็จะสวยเป็นพิเศษเพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้านะครับ แล้วก็มีมือจับช่วยขึ้นลงเจ้าของเดิมแถมพรม ห้าดี มาให้ด้วยขอบคุณมากด้านหลังมีแอร์หลังนะครับปรับความแรงได้เองปรับอุณหภูมิได้เองแล้วก็มี power outlet สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะฮะตัวบอร์ดด้านหลังก็สวยเลยนะครับเนียนกริบเลย ฟอกขึ้นมาแล้วสวยมากนะครับ สภาพนี่ดูดีเลย เลื่อนได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน รุ่นนี้จะเลื่อนได้นะ แบบนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ ตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนนะครับฟึบแบบนี้นะฮะพออ่ะแล้วก็เพดานก็จะมีแอร์ให้ครบทุกที่นั่งเลย มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะ เยี่ยมไปเลย แผงพลาสติกด้านหลังจะเป็นสีครีมนะครับ ก็ถือว่ายังดูดีมาก มีรอยบ้างเบาๆจากการขนของนิดหน่อย ด้านหลังถือว่าใช้ได้นะครับ ริ้วรอยมีบ้างแต่ก็น้อยมาก ดูแล้วยังสวยนะครับ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะ มี power outlet ตรงนี้อีกรูหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างอาจจะมีรอยจากการขนของบ้างเบาๆ นิดหน่อยตามสไตล์รถครอบครัวที่ชอบคือให้ไฟมาเยอะมากเลยนะครับสามตำแหน่งหน้ากลางหลังครบ แล้วก็ตัวเบาะพับลงมาแล้วก็ถือว่าราบไปกับพื้นทำให้เก็บสัมภาระได้ดีได้สะดวก พรมจริงด้านล่างก็ยังสวยนะ ยังสวยใช้ได้มีแม่รงแม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบเลย ตัวเบาะรุ่นนี้จะไม่มีไฟฟ้าเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ถ้าเป็นตัวท็อปนี่จะมีไฟฟ้าให้ตัวนี้ใช้มือดึงตรงไหนล่ะ <laughs> ใช้มืออย่างนี้อ่ะ ก็โอเคนะ ตามราคาอ่ะไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นตัวเริ่มต้นใช้มือเอานะแบบนี้นะเบาะด้านหลังก็จะสวยหน่อยนะครับ การใช้งานเขาจะน้อยเนื้อเบาะถือว่าสวยเนียนกริบเลยนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว สวยเลยครับฟอกขึ้นมาแล้วเนียนกริบฟิล์มก็ยังดูดีนะ ตัวเบาะนะครับสวยๆเลยนะครับ ฟอกขึ้นมานี่เนียนกริบเลยนะฮะนี่แปดปีแล้วนะฮะดูแลรถดีมาก เลื่อนได้นิดหน่อยนะ เออโอเค แล้วก็ดึงตัวนี้คู่กันนะครับพี่น้องมันถึงจะราบลงมาอย่างนี้ เออ เอาเผื่อไว้ขนของได้นะครับ โอเคก็พับชิ้นหลังราบลงมาก็เป็นพื้นที่กว้างเลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ แผงประตูสวยสดใสไร้ริ้วรอย ฟิล์มสวยๆเลย เบาะด้านหน้าก็สวยนะครับ หน้าซ้ายสวยเนียนกริบเลยนะครับ ของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยนะครับ ลองขับกัน มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะครับ ก็สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งเลย กุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะกุญแจมีสำรองให้ครบนะฮะ ได้รถบ้านมือเดียว สตาร์ทมาแล้วไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโล ถือว่าน้อยมากนะครับ ตกปีหนึ่งนี่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองกับอายุรถแปดปีนะครับ เปิดแอร์ก่อนร้อนเฮ้ย ได้แอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับนะ แต่มาตรวัดมาอยู่บนนี้นะแต่ดูแปลกตานิดนึงนะครับ ก็ปรับอุณหภูมิแยกได้ไหม ได้นะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ แยกซ้ายขวาได้ แล้วก็ถ้าอยากจะปรับแบบเต็มระบบให้กดตรงนี้เอา นะ Climate นะเราจะได้ปรับกันให้เต็มที่เลย นะเนี่ย ปรับความแรงแบบดิจิตอลนะ ปรับทิศทางแบบดิจิตอล นะ แยกอุณหภูมิโซนซ้ายขวาอะไรเนี่ยได้หมดนะ มีแอร์ออโต้ด้วย โอเค เยี่ยมไปเลย นะฮะ อ่ะ คอนโซลด้านหน้ากันก่อน รุ่นนี้จะมาแบบพลาสติกดำแข็งๆ ไม่ดำอ่ะเทาเข้ม พลาสติกสีเทาเข้มแข็งๆ ยังสวยเนียนใช้ได้เลยนะครับ ตัดกับวัสดุสีเทา TITANIUM เท่ๆนะครับ หน้าจอให้มาใหญ่เลยนะครับ เป็นระบบสัมผัสด้วยนะฮะ ก็ไม่มี navi อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ แล้วก็กล้องหลังไม่มี แต่ว่าเจ้าของเดิมใจดีแถมกล้องจอ หลังแบบแยกมาให้แล้วนี่ นะ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งขอบคุณมาก ด้านหลังจริงๆตามสเปคก็จะมีแค่เซ็นเซอร์หลังให้นะฮะ ความบันเทิงอื่นๆ มีอะไร
นะฮะสารสกัดจากสมุนไพรหลายตัวนะครับถั่วเหลืองอย่างเงี้ย
เอฟเอ็มเอเอ็มโอเค ซี ดียูเอสบี Bluetooth
นะครับก็ป้องกันแล้วก็บรรเทาอาการโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีเช่นกัน
มีให้อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะ
ซึ่งอยู่ในส่วนของ
ด้านล่างเล่น ซี ดี ได้นะ แล้วก็มี Power Outlet ให้มาซ้ายขวาเลย ด้านในโอ้เยอะเลย ยู เอส บี สอง Line in หนึ่ง เอส ดี card อีกหนึ่งนะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัวให้ นี่ช่องใส่เหรียญน่ารักน่ารักนะครับ หัวเกียร์เหมือน Ford Ranger เลยนะฮะ เกียร์ชุดเดียวกัน ออโต้หก speed นะหัวเกียร์ยังสวยมาก คันเกียร์สมบูรณ์มาก มี manual mode ด้วยนะ เพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆนะครับ เบรกมือตามสไตล์รถกระบะนะครับ ลองวางแก้วน้ำตรงกลาง คอนโซลตรงกลางถือว่ายังสวยมากนะครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆ สีครีมเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในโล่งๆ ไม่มี port อะไรแล้วนะครับ มี Cruise Control ที่พวงมาลัยให้นะครับ มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวย พวงมาลัยวัสดุสวยมากนะครับ เนื้อพวงมาลัยหนังแท้สีดำก็สวยนะครับ ถือว่าดูแลรถดีมากเลยนะครับ ปรับได้สองทิศทางฮะจำได้ <laughs> รุ่นนี้ให้มาแค่ขึ้นกับลง ลงขึ้นขึ้นลง เดินหน้าไม่ได้นะ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฮะ ที่คนขับจะเป็นออโต้หนึ่งบาน central lock เมกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้า โอเคครบเลย กระจกมองหลัง รุ่นนี้จะตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ แต่ที่เห็นใหญ่ ๆ คือเจ้าของเดิมใส่อะไรมาเนี่ย ใส่กล้องเพิ่มมาให้เราเหรอ คืออะไรไม่ทราบนะ มีกล้องหน้าแล้วก็มีชุดนี้มันคืออะไรก็ไม่ทราบ นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ อ่ะ ทางด้านบนก็จะเป็นช่องเก็บแว่นมีให้เท่ๆนะครับ แล้วก็มีไฟ เป็นไฟหลอดขาวด้านหน้าคู่หนึ่งนะครับ ตรงกลางอีกหนึ่งด้านหลังอีกหนึ่งถือว่าเยอะเลย มีเจิมบ้างเบาๆตามสไตล์รถบ้านนะฮะ ที่บังแดดเป็นสีครีมฝั่งขวาเรียบๆฝั่งซ้ายมีกระจกให้ เพดานโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ ดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงามใช้ได้ เจ้าของเดิมทำอะไรไป บ้างมาดูซิ ยังมีแฟ้มให้เลยนะครับ ครบเลย มีสมุดคู่มือมาให้ด้วย นะเล่มหนาปึ๊กเลย ใครขี้เกียจอ่านเอาฉบับย่อไปทำไมมันต่างกันเยอะจัง <laughs> มีฉบับเต็มกับฉบับย่อ อ้าว สมุดเช็คระยะมีให้นะครับ ฟอร์ดกัลปพฤกษ์อ่าเลขเครื่องก่อน พี สี่ เอ ที สองศูนย์แปดศูนย์ห้าเจ็ดห้า นะครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เอฟ ที แปดศูนย์ห้าหนึ่งเก้า นะครับผม เดี๋ยวนี้เขาออนไลน์เข้าคอมนะ เพราะฉะนั้นดูใน book อาจจะ ไม่ได้เขียนกันแล้วนะครับ สำเนารถกันหน่อยสิปี สองพันสิบห้า นะครับ โมเดลผลิตปี สิบห้า ป้ายกรุงเทพ ได้เลขค่อนข้างสวยเลยนะครับ แปดศูนย์เก้าเก้า จดทะเบียนก็ตุลา สองพันสิบห้า นะครับ สีขาวเดิมๆโรงงานนะฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เอฟ ที แปดศูนย์ห้าหนึ่งเก้า นะฮะ เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที สองศูนย์แปดศูนย์ห้าเจ็ดห้า นะครับ ดีเซล สี่ สูบ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะ ไป ถอยไปก่อนนะฮะ มีกล้องหลังเพิ่มมาให้จากเจ้าของเดิมขอบคุณมากนะครับ นะ อ่ะ ก็สะดวกสบาย ถอยไปแล้วนะครับ พวงมาลัยนี่เบามากเลยนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล EVEREST หรือ Ranger ขับนี่โอ้โห เหมือนรถเก๋งเลยอะเบามาก เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ออกตัวไปก็พุ่งใช้ได้นะครับ โอ้ ถือว่าพุ่งมาก ไม่อืด ไม่อืด ออกตัวพุ่งมาก เบรกก็ยังดี ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มนะครับ เครื่องก็เดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยเนาะ แล้วก็เป็นรถใหญ่ที่ผมว่าขับทางไกลสบายนะ สบายทั้งคนขับสบายทั้งคนนั่ง ช่วงล่างนุ่มนะครับ แน่นยึดเกาะถนน แล้วก็ที่เด่นมากๆคือเสียงรบกวนจากภายนอกน้อยมาก นะครับ เออ เรื่องของการเก็บเสียงทำได้ดีมากๆเลย นะครับ วงเลี้ยวไม่รู้จะได้ปะเนี่ย รถเยอะเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> นะ จะพ้นไหมเนี่ย นะ อ่า มาอีกคันหนึ่ง ไหวไหม ลองดูนิดนึงแล้วกันนะฮะ อาจจะต้องมีรายการโยกเล็กน้อย สำหรับการกลับรถในพื้นที่แคบๆนะครับ ป๊าบ ไปแล้ว อ่า เราจะค่อยๆกระดึบไปแล้วกันนะฮะ อาจจะพ้นนะ หรืออาจจะไถไปทั้งแถบ <laughs> อ่า โอเค วงเลี้ยว เออ ถือว่าแคบนะครับ ถ้าในภาวะปกติที่ไม่มีรถขวาง ผมว่าถือว่าแคบนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้วจะพ้นไหม พ้นไหม พ้นไหม พ้นแบบเสียวๆ อ่า ยังพ้นนะฮะ ขนาดพื้นที่ไม่ค่อยอำนวย ถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้เลย เดี๋ยวไปดูราคากันเลยดีกว่าไป Ford Everest สองจุดสอง Titanium Auto ขับ สอง ล้อ ปี สองพันสิบห้า นะ เรียกว่าเป็นตัวโมเดลแรกเลยนะครับ ได้ไมล์แท้ๆเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร อายุรถ แปด ปี ก็ตกปีหนึ่งน้อยมากๆเลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ราคารถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บา ท ได้สีขาวเท่ๆแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ครับ ราคาลงมาครึ่งต่อครึ่งแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นน่าสนใจมากๆเลย ถูกลงมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะหน้าร้าน Walk in เราขาย หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษ ลดได้เลยเหลือเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ถูกมาก ๆ เลยนะฮะ นี่ Ford Everest โฉมใหม่นะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่ต้องวิ่งแล้วนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมฮะ นอกจากนี้ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะรถเข้าศูนย์ฟอร์ดเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Ford Everest สองจุดสอง Titanium Auto ขับ สอง ล้อฮะ ไมล์แสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นเอง ใครสนใจห้ามช้านะครับ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆครับใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะติดคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.